ต้อนรับกลับเข้าสู่คุณพระช่วยครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงบรรยากาศงานสงกรานต์นะสัปดาห์หน้าก็สงกรานต์กันแล้วนะครับวันนี้ครับมีงานดีๆมาฝากครับชื่องานว่างานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าสาดสนุกสุด Amazing ครับแขกรับเชิญมี2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกครับรองศาสตราจารย์ดร.สิทธิเดชพงศ์กิจวรศิลป์ครับรองแป๊บนะครับรองอธิการบดีด้านการจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับท่านที่2ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จรัสพัฒน์พฤกษารัตนวุฒิครับอาจารย์อาร์ตนะครับผู้ช่วยอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับสวัสดีครับขออนุญาตเรียกว่ารองแป๊บและอาจารย์อาร์ตนะครับ
ครับ
ยินดีครับ
ครับผม
ก่อนอื่นต้องถามเรื่องนี้ก่อนเลยชื่อครับน่าสนใจมากสาดสนุกสุด Amazing ทำไมใช้ชื่อนี้ครับ
คือจริงๆงานที่สยามนะครับสยามเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ของความเป็นสยามสแควร์อยู่แล้วมันมีความรื่นเริงความสนุกความสุขนะครับแล้วเราก็รวมกับงานสงกรานต์ซึ่งเป็นงานวัฒนธรรมของไทยจริงๆนะครับก็เป็นการประสานระหว่างวัฒนธรรมของเราแล้วก็มีความสนุกรื่นเริงนะครับมองว่าสยามเนี่ยเป็นแหล่ง
ครับ
พื้นที่ destination ที่คนต่างชาติต้องมาคนไทยต้องมานะครับก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นโดยคอนเซปต์ก็คือเรามามีความสุขมาสนุกกันแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ แปลกใหม่ใจกลางเมืองในการเล่นสงกรานต์เป็นพื้นที่ความสุขของทุกคนนะครับ
ครับผมโอ้โหสาดสนุกด้วยก็หมายถึงแบบไทยๆ Amazing นี่รับชาวต่างชาติด้วย
ใช่ครับ
นะครับยาวนานมาเรียกว่า11ปีนะครับผมนี่ไปแทบทุกปีเฝ้ารอเลยว่างานสงกรานต์ต้องไปใจกลางสยามเลยวันนี้ถามแทนคุณผู้ชมครับอยากรู้มากเลยว่า ปีนี้จะมีความแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาไหมฮะอาจารย์อาร์ตครับเชิญครับ
ต้องบอกว่าแตกต่างแน่นอนครับ เพราะปีนี้งานสงกรานต์เราคือไม่ใช่แค่สยามผ้าขาวม้านะครับ แต่เราจะมีกิจกรรมพิเศษนะครับ กิจกรรมสนุกๆ มีไฮไลท์พิเศษมากมายเลยนะครับ ในงานมีโซนสนุกตั้งแต่ ทางเข้าไปเลยครับ เป็น Gate of Splash นะครับ บริเวณทางเข้าก็จะถูกประดับตกแต่งให้มีสีสันสนุกสนาน มีน้ำสาดเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็คนไทยทุกคนให้มาสยามสแควร์กันนะครับ แล้วก็จะมี Fun and Fresh Wall นะครับ เป็นแลนด์มาร์ค แล้วก็จะเป็นจุดที่แบบทุกๆ คนอยากเช็คอินแน่นอนครับ แล้วก็จะมีสไลเดอร์ยักษ์ครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานนี้ตลอดเลยใช่
แลนด์มาร์คเลยแลนด์มาร์คของงานนี้เลย
ครับ ยาว 55 เมตรเลยครับผม
โอ้
ตรงมันจะอยู่ตรงลาน BTS ครับ แล้วก็สไลด์ลงไปถึงสยามสแควร์ได้เลยครับ ครับ แล้วก็จะมีอุโมงค์น้ำพุนะครับ ความยาว 9 เมตรนะครับ ฉีดน้ำนะครับ จากความสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ สาดกันให้ฉ่ำกันไปเลยนะครับ ทุกๆ ชั่วโมงครับ ตลอด 3 วันเต็มครับ และแน่นอนครับเรายังมีหอคอยช้างน้อยนะครับพ่นน้ำมีทั้งหมด2เสานะครับ
กิจกรรมมากมายจริงๆนะครับ
ยังไม่พอนะครับ
ยังไม่หมดเลยครับ
ยังไม่พอครับน้องอุ่นครับยังมี Cyber Surf ครับเป็นความสนุกสนานรูปแบบใหม่ครับให้ทันกับยุคดิจิทัล
ครับ
AI ตอนนี้นะครับก็จะมี Bucket Tower อีกนะครับจะเป็นหอคอยสูงที่จะคอยสาดกระจายความสดชื่นนะครับให้กับทุกคนที่เข้ามาจอยในงานนี้ด้วยครับตลอดทั้งวันด้วยนะครับผม
ตลอดทั้งวันฟังกิจกรรมนี่คุณไปลองเล่นแต่ละอย่างนี่ก็โอ้โหสนุกสนานทั้งวันแล้วนะ
ใช่ครับ
หมดแล้วละมั้ง
โอ้ยยังครับ
ยังมีอีกเหรอ
ครับอันนี้เราอยาก เขาเรียกว่าอยากให้คนรุ่นใหม่ครับได้สัมผัสแล้วก็ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมการละเล่นไทยๆด้วยครับก็จะมีมวยทะเลครับเคยเล่นไหมครับผม
ครับ เคยเป็นผีทะเล
โอ้ย
มวยทะเลยังไม่ค่อยเคยเท่าไหร่ฮะเอาคนละอันกันเนาะมวยทะเล
คนละอัน คนละอันครับ
ครับ
นี่ก็คือเหมือนกับว่านั่งอยู่บนเสาชกกันอย่างนี้
อ่าใช่ต้องไป
อ่า
มีกิจกรรมนี้ด้วยฮะ
ลอง อ่า
ใช่ครับ
โอ้เท่าที่ฟังนี่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยได้สนุกด้วยเนาะได้เผยแพร่ให้ทุกคนเข้ามาด้วย
ครับ
ใครที่เที่ยวงานเหนื่อยเนี่ยก็มีตลาดผ้าขาวม้านะครับก็คือเรารวมร้านเด็ดที่สยามต่างๆให้มาร่วมขายร่วมขายของร่วม
อืม
มีอาหารมีเครื่องดื่มอะไรต่างๆให้กับผู้ที่มาเที่ยวงานได้อย่างเต็มที่
อาจจะเดินแล้วเหนื่อยหย่อนใจกันหน่อย
อ่า อ่า
ครับ
อาจจะเหนื่อยเกินไปหาอะไรทานซึ่งเป็นของขึ้นชื่ออยู่แล้วด้วย
ครับ ใช่
โอ้โห
เติมพลังครับ
เติมพลังนะ
ครับเติมพลังเสร็จครับมีแรงเล่นน้ำต่อเรามีจุดเติมน้ำฟรีครับ50จุดทั่วสยามสแควร์เลยครับ
นี่เป็น pain point ของการเล่นน้ำสงกรานต์นะ
ใช่
ครับ
น้ำมันหมดบางทีไม่รู้จะไปเติมที่ไหนนะอันนี้มี
ครับ น้ำหมด
support เลย50 จุดไม่ต้องกังวลอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
unlimit ใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่
เล่นน้ำฉ่ำกลางใจเมืองเลยครับ
โอ้โหสุดๆนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับผมทราบมามีกิจกรรมรถแห่ด้วยสนุกสนานกันเลยทีเดียวอธิบายเรื่องนี้หน่อยครับอาจารย์อาร์ตครับ
รถแห่แน่นอนครับวันที่ 13 เมษายนนะครับจะพบกับขบวนมวลเสน่ห์ของวัฒนธรรม 4 ภาคเลยครับก็คือจะมีทั้งร้องเล่นเต้นรำอ่อนช้อยแบบไทยๆครับแล้วก็ไปสาดเสร็จก็คือวันที่ 14 ก็จะมาต่อด้วยขบวนหางเครื่องครับสีสันความสนุกแบบไทยๆครับไทยเหนือไทยใต้ไทยออกไทยอีสานมาหมดครับแล้ววันที่ 15 แน่นอนครับพบกับ Amazing ครับแฟลชม็อบรำวงไทยครับผมก็คือมีเพลงไทยเปิดใจกลางสยามสแควร์ครับสงกรานต์เราก็ต้องไปขอพรนะครับเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะครับอันนี้เราก็จะมีขบวนแห่ส่งน้ำพระในใจกลางสยามสแควร์ด้วยครับ
โอ้ได้สงบจิตสงบใจได้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยสรงน้ำพระด้วยเพราะว่าเป็นประเพณีที่เราอาจจะลืมไปมัวแต่สาดน้ำกันเรื่องนี้ก็สำคัญสรงน้ำพระนะ
ครับ
มีครบทุกอย่างในนี้แล้วนะครับสยามไปได้ทุกวันไปได้ทั้งครอบครัวด้วยนะครับซึ่งปีนี้ทราบว่าความพิเศษคือมีนิสิตนักศึกษาเนี่ยเป็นคนจัดงานด้วย
ครับ ครับ
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิครับ
ครับก็งานนี้โดยนโยบายของทางมหาวิทยาลัยด้วยนะครับเราก็อยากให้พื้นที่ สยามสแควร์เป็นพื้นที่ที่สนับสนุนการเรียนรู้ของเยาวชนไทยนะครับเราก็มีส่วนร่วมของน้องๆเยาวชนต่างๆนะครับไม่ว่าจะมาเป็นล่ามนะครับช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับเป็นล่าม3ภาษาเลยนะครับไทยจีนอังกฤษ
โอ้โหสุด Amazing จริงๆ
ครับแล้วก็บนเวทีก็ยังมีพิธีกรที่เป็นพิธีกรที่3ภาษาเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
นะครับก็ให้ทุกคนได้รับความสุขความสนุกด้วยกันครับ
ครับผม โอ้โหน่าสนใจนะตื่นเต้นกันเลยเตรียมความพร้อมเตรียมไปกันเลย
ครับ
มาไม่ต้องห่วงมีคนดูแลมีคนคอยจัดการทุกอย่างให้
ครับผม
เอาเตรียมใจมาสนุกพอ
นี่
ใช่ครับ
นอกเหนือจากเล่นน้ำแล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไปได้คอนเสิร์ตสนุกสนานแน่นอนมีใครกันบ้างพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
เวทีคอนเสิร์ตนะครับเวทีสนุกสุดซ่าใจกลางสยามเหมือนกันแล้วก็มีศิลปินชื่อดังของเมืองไทยนะครับที่มาร่วมสร้างความสนุกให้กับทุกคนนะครับโดยอย่างวันที่ 13 เมษายนนะครับก็จะมีวง 4EVE นะครับมี Chillax นะครับแล้วก็มี Slap Kiss นะครับวันที่ 14 เนี่ยก็มีวง Atlas นะครับแฟนๆเยอะมากนะครับ Asia 7 นะครับวง Mindy นะครับแล้ววันที่ 15 เมษายนนะครับก็จะมีไมยราบนะครับเอิร์ธภัทรวีนะครับแล้วก็ Flip X Project Month นะครับแล้วก็ Benz ข้าวขวัญนะครับก็จัดหนักจัดเต็มจัดแน่นจัดเต็มทำถึงครับสยามครับ
ครับผม ทำถึงของแท้เพราะว่าแต่ละท่านนี่ FC เยอะมากแล้วเพลงก็สนุกด้วยอย่างที่บอกไปนะครับ3วันคุณไปได้ทุกวันนอกเหนือจากความสนุกสนานได้ไปเล่นน้ำได้ไปดื่มด่ำบรรยากาศกันมีงานเหมือนเป็นโครงการเพื่อสังคมด้วย
ครับ ครับ
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิครับ
ครับก็ปีนี้นะครับเราก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงเรื่องความยั่งยืนด้วยนะครับเราก็เลยทำโครงการขึ้นมาเป็นสงกรานต์สยาม
ครับ
Upcycling นะครับก็คือจริงๆก็เวลาเราเอาปืนฉีดน้ำไปเล่นใช่ไหมครับบางครั้งถ้าก่อนเรากลับบ้านอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้จะเล่นแล้วเราก็สามารถวางปืนฉีดน้ำไว้เพื่อให้กับคนที่มาใหม่เขาอาจจะไม่ได้เตรียมปืนมาไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องอะไรก็สามารถเอาไปใช้ได้ก็เป็นการประหยัดทรัพยากรหรือว่าปืนที่ชำรุดเสียหายหรือเล่นเสร็จแล้วเราเล่นต่อไม่ได้อย่างเงี้ยก็มีจุดวางไว้ให้แล้วเราก็จะเอาปืนฉีดน้ำเหล่านั้นเนี่ยไปแปรสภาพนะครับเป็นวัสดุต่างๆที่สามารถใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ในอนาคตนะครับเราก็มองว่าตรงนี้จะทำให้เราสามารถลดเรื่องขยะลดเรื่องการใช้ทรัพยากรต่างๆที่ใช้ในงานสงกรานต์ได้มากอันนี้ก็ไม่อยากให้มองสยามเนี่ยเป็นพื้นที่เฉพาะเรื่องการค้าขายอย่างเดียวแต่ว่าอยากให้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถเข้าไป
ครับ
enjoy ทุกคนสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับได้มีความสุขได้
ครับ ปืนพวกนั้นมันคือพลาสติกนะ
ใช่
อืม
สมมุติว่าเราใช้กันโอเค 3-4 วันเทศกาลนี้ไม่รู้จะใช้อะไรอีกบางคนทิ้งนะครับ
ใช่
อันนี้เอาไปรวมๆกันสุดท้ายมันเกิดประโยชน์นะ upcycling กัน
ครับ
เอาไปทำถนนเอาไปทำอะไรได้มากมายนะครับรวมไปถึงใครไม่ได้มีปืนมามีคนไม่ใช้เอาไปใช้ต่อกันได้
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
ใช้โอกาสนี้ครับรองแป๊บกับอาจารย์อาร์ตครับเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวได้เลย
ครับ
เชิญครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ใครที่สงกรานต์อาจจะอยู่กรุงเทพนะครับไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับก็อยากจะชวนทุกคนนะครับชวนลูกชวนหลานพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับไปร่วมงานนะครับสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าสาดสนุกสุด Amazing นะครับที่สยามสแควร์นะครับตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนะครับ งานเริ่มตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 4 ทุ่มนะครับแล้วก็งานนี้เที่ยวฟรีตลอดงานนะครับเราจะได้ความสนุกสนานนะครับทั้งในลักษณะของศิลปะวัฒนธรรมนะครับมีขบวนแห่ขบวนวัฒนธรรมสี่ภาคนะครับมีการรำวงมีแฟลชม็อบมีการเต้นร่วมกันใหญ่ๆเราจะทำสยามให้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนมีความสุขมาเต้นด้วยกันมาเล่นน้ำกันทั้งเด็กก็สามารถไปได้นะครับเรารับรองความปลอดภัยนะครับก็เด็กผู้ใหญ่เพื่อนฝูงครอบครัวนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับใครที่ไม่ได้มีโปรแกรมไปไหนก็เชิญนะครับสยามยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับรองศาสตราจารย์ดรสิทธิเดชพงศ์กิจวรศิลป์ครับรองอธิการบดีด้านการจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจรัสพัฒน์พฤกษารัตนวุฒิผู้ช่วยอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
รองแท็บอาจารย์อาร์ตขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆมาฝากกับคุณพระช่วย
กลับมาอีกครั้งกับความสุขความสนุกสนานครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในงานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าสาดสนุกสุด Amazing สนุกกันให้ช่ำกับกิจกรรมไฮไลท์มากมายในงานสาดสนุกสุด Amazing ไปกับเวทีเคลื่อนที่ครั้งแรกในสยามสาดสนุกสุดมงคลไปกับคาราวานรถแห่สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลสาดสนุกสุดมันไปกับคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอัดแน่นเต็มเวทีนำโดย 4EVE Atlas Slack Kiss มายาลาเอิร์ธภัทรวีเบนซ์ข้าวขวัญฟลีตโปรเจกต์มันเอเชียเซเว่นชิลเล็กซ์และมินดี้สาดสนุกสุดเหวี่ยงไปกับเครื่องเล่นและกิจกรรมมากมายจากผู้สนับสนุนภายในงานห้ามพลาด 13-15 เมษายนนี้แล้วมาสนุกไปด้วยกันที่สยามสแควร์